너무 오랜 시간이 흘렀죠?
หลังจากที่ซูเปอร์โชว์ห้าไปนี่คือเวลาหายไปผ่านไปเร็วมากเลยใช่ไหมคะ
네, 멤버들도 굉장히 태국에 많이 오고 싶어 하는데 저만 이렇게 혼자 와서 제가 멤버들 굉장히 약 올려줬어요. 나 혼자 태국 간다고. 멤버들이 굉장히 부러워하더라고요.
ไม่ใช่แค่คุณ kyuhyun นะคะ
ครับ
สมาชิกทุกคนนะคะอยากมาประเทศไทยมาก แต่มาชิตะไงคะมาประเทศไทยก่อนคนอื่นเขาก็เลยแหย่สมาชิกทุกคนเลยว่าเราไปที่ประเทศไทยก่อน
ครับ อ่า
도 굉장히 슈퍼식스 태국을 기대하고 있고 일월 십일, 십일일 이틀 동안 또 한번 즐거운 추억 만들었으면 좋겠습니다.
เขาจะบอกว่าสมาชิกทุกคนนะคะรอคอยที่จะมาเจอเอลไทยทุกคนมาเล่นในคอนเสิร์ตด้วยกันเขาจะบอกว่าอยากให้ทุกคนมาเจอนะคะวันที่สิบกับสิบเอ็ดมกรานะคะ
อ๋อ ครับ
สนุกแน่นอนค่ะ
มีใครจะซื้อบัตรบ้างไหมครับ อ๋อนะฮะเตรียมตัวให้ดี Super Show Six นะครับ แต่ตอนนี้ได้ยินมาว่าตอนนี้คุณ kyuhyun นะครับกำลังจะมีอัลบั้มเดี่ยวออกมา อัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกในชีวิตนะครับ อยากจะให้พูดถึงการทำงานในอัลบั้มเดี่ยวครั้งนี้หน่อย แล้วก็คอนเซ็ปต์ของอัลบั้มเดี่ยวเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
솔로 앨범이 곧 나온다고 들었어요. 솔로 앨범에 대해서도 한마디 부탁드릴게요.
네, 굉장히 오랫동안 한 이 년여 가까이 준비를 해온 앨범인데요.
เตรียมมา
아, ผมมีอะไรจะบอกครับ 노래를 준비했어요.
เตรียมเพลงไว้ให้ทุกคน
จากทำทุกๆอย่างจากทำทุกๆทางให้เธอได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจไปกับฉันแต่เราเพิ่งรู้จักแค่มองด้วยสายตามันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่าจะเป็นเช่นไร 연습을 좀 해봤어요.
เนื้อเพลงอะค่ะมันคือเนื้อเพลงมันคือ message ที่อยากบอกทุกๆคนผมก็เลยเตรียมเพลงนี้
ตายแล้ว กลับไปถึงบ้านวันนี้คงฟังกันร้อยรอบแล้วนะฮะเอาละครับ ก็วันนี้พิเศษจริงๆเนาะร้องเพลงให้ฟังกันด้วยทีเดียว มาเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกับการเล่นเกมกันดีกว่าครับ วันนี้เรามีเกมเพียบเลยผู้โชคดีนะครับ
게임
เดี๋ยวเชิญคุณ kyuhyun ครับยืนขึ้นเลยครับ